เห็ดอันนี้เคยกินอยู่เห็ดกระด้างเห็ดขาว
เดี๋ยวก็รู้
แต่ว่าเห็ดดำๆแบบนี้บ่เคยกินได้
เดี๋ยว
มันก็คือเห็ด
<laughs> มันมีหลายเห็ดเด้อ
พอนายเดี๋ยว
ฮะ
มันมีหลายได้
ก็รู้
เดี๋ยวก็ฮู้ติ <laughs> มันสิได้ไปโรงหมอก่อน <laughs> ดีมันสิฮู้
มันก็คือเห็ดหูหนูนั่นแหละ
เห็ดหูหนูติ
รสชาติมันก็คือกัน
บ่เคยกินนะครับเห็ดนี่ เคยกินแต่เห็ดขาวแต่ว่าเห็ดเลือดควายเนี่ยบ่เคยกิน
ลองเมืองลองเมือง
มันจะเป็นดำๆมันจะเกิดคล้ายๆเห็ดหูหนูเนาะแบบเดียวกัน
จริง แม่น คือกัน
คือกันเลย
เกิดอยู่คอนคือกัน เอาหน่อยเอื้อได้สิ
ได้บัดนี้ได้เรียบร้อยเด้
ณ หมู่บ้านขนาดกลางแห่งหนึ่ง
นี่เอา ถือว่า สำเร็จไป 50% เนาะ เพราะว่าเข้าได้ทั้งสองเครื่องแล้วไอ้ตั้งให้เบิดได้เบิดสองเครื่องแล้วสามารถเข้า YouTube เครื่องนี้ก็ได้ YouTube เครื่องนี้ก็ได้ คิดว่าเสียได้บ่
ได้ <laughs>
บ่ได้ก็ต้องได้นะครับบัดนี้ครับก็ถ้าไปติดตามชมกันครับก็ขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สุดยอดวะครับ สวัสดีตอนฝนตกครับมื้อฝนตกครับ 11 โมงเช้าครับแต่ว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างจะอยู่ในช่วงมรสุมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองยมราชแขวงคำม่วนสป.ลาวครับบรรยากาศค่อนข้าง <laughs> จะชื่นจักหน่อยครับจะชื่นเลยแหละครับชื่นแฉะจักหน่อย สำหรับเส้นทางที่ผ่านมาครับเป็นเส้นทาง หมายเลข12ครับจาก ลาวไปเวียดนามครับจากเมืองยมราชแขวงคำม่วนไปชายแดนเวียดนามครับซึ่งห่างจากนครพนมบ่ไกลครับห่างจากนครพนมก็ จากนี้ไปท่าแขกประมาณ60ลักครับไปอันนั้นอีก100โลประมาณบ่ฮอด200ลักครับเข้าเวียดนามได้ครับบ่ไกลครับจากนครพนมไปเวียดนามครับก็ซึ่งเมืองนี้ต่อไปนี่ ผมเคยบอกว่า ทุกคนถ้าเบิ่งถ้าจับตามองครับที่เป็นเมืองที่ กำลังพัฒนาครับกำลังสิเจริญไปข้างหน้าถ้าเบิ่งโลดเมืองนี้สิเป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งของแขวงคำม่วนหรือว่าของสป.ลาวเลยก็ว่าได้ครับเมืองยมราชแขวงคำม่วนสป.ลาวครับจำชื่อไว้ให้ดีครับ มีคนเคยมาคอมเมนต์ผมเลยผมบอกแบบนี้แหละคอมเมนต์ว่า มันสิพัฒนาได้แนวใดจังซั่นจังซี่เพิ่นคือเขาอาจจะบ่รู้จักกันนะครับแต่ ตอนนี้ สิมีโครงการรถไฟครับรถไฟแล้วก็สิมี อีกหลายๆอย่างครับในเมืองนี้เกิดขึ้นครับตอนนี้กำลัง ได้ข่าวว่ากำลังเริ่มแบบมีการลงทุน มหาศาลครับอย่างเช่นที่เฮาได้ฮู้ได้ทราบกันก็คือ ไทยปล่อยกู้ให้ เฮ็ดถนน หมายเลข12ครับหมายเลข12คือไปชายแดนเวียดนามนี่แหละครับไทยปล่อยกู้ให้น่าจะหลายร้อยล้านอยู่ครับเดี๋ยวสาติดตามชมครับผมว่าเมืองนี้ต่อไปนี่ สุดยอด แห่งเพชรอีกเม็ดหนึ่งเลยครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่ามีธรรมชาติที่งดงามมีความอุดมสมบูรณ์มีเขื่อนไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ๆไหลผ่านแล้วก็มีชายแดนติดกับเวียดนามบ่ได้ไกลทะเลครับการขนส่งการคมนาคม ก็ รู้สึกว่าจะเริ่มดีขึ้นครับต่อไปแน่นอนครับถ้าเบิ่งถ้าติดตามชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็บ่ได้พาเบิ่งบรรยากาศเด้ครับบ่ได้พาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งชมวิวชมหยังเด้ครับ ผม มีนัดกับน้องโดล่าครับ น้องโดล่าสิเปิดช่อง YouTube ครับ อย่างเช่นที่หลายๆคนก็เรียกร้องมาครับว่าเปิดช่อง YouTube ให้น้องแน่นั่นนี่เพราะว่าน้องก็จะได้มีรายได้นะครับรายได้ใน มาใช้จ่ายในส่วนตัวแล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ก็นัดน้องไว้ 2-3 มื้อละแต่ว่ามันน่ะบ่ได้มีโอกาสจักเทื่อเวลาว่างบ่ตรงกันนะครับเวลาว่างบ่ตรงกันแล้วก็ฟ้าฝนก็บ่ค่อยอยากเป็นใจเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ก็ถามไปติดตามชมกันครับว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิชื่อช่องหยังอาจจะเห็นแวบๆในไตเติ้ลเลยล่ะครับเดี๋ยวถามไปเบิ่งกันครับ ตอนนี้ก็มาอยู่เฮือนน้องโดล่าแล้วครับก็มาได้สักพักกันละก็คือเปิดช่องเปิดหยังเคลียร์ช่องให้เพิ่นแล้วล่ะคือจริงๆเพิ่นก็มีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าเฮาก็มาปรับนั่นเปลี่ยนนี่แล้วก็ เอารหัสเมลใส่ให้เพิ่นใหม่นะเฮ็ดใส่เบอร์โทรใส่ข้อมูลให้ใหม่นะครับใส่ข้อมูลแล้วก็ เพิ่น เพราะว่าเพิ่นจำพวกเมลพวกรหัสพวกหยังบ่ได้นะครับก็มากดเข้าเบิ่งให้เพิ่นนะครับ ก็คือตอนนี้ก็สามารถที่จะ ถ่ายคลิปลงได้แล้ว ถ่ายคลิปลงในช่องได้แล้วแต่ว่าการสร้างรายได้ก็ต้องท่าพู้นละสักระยะหนึ่งให้ผ่านกฎพู้นล่ะครับ
ถ้าแป๊บเดียว แล้วได้ เอาเงินไปเลย
ได้บัดนี้ได้เรียบร้อยเด้
ณ หมู่บ้านขนาดกลางแห่งหนึ่ง
นี่เอา ถือว่า สำเร็จไป 50% เนาะ เพราะว่าเข้าได้ทั้งสองเครื่องแล้วไอ้ตั้งให้เบิดได้เบิดสองเครื่องแล้วสามารถเข้า YouTube เครื่องนี้ก็ได้ YouTube เครื่องนี้ก็ได้
โอเค
ช่อง YouTube เพิ่นก็เดี๋ยวผมจังสิแปะอันนี้ให้ดอกครับแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนี่แหละครับแล้วก็ สิว่าหยังสิหยังล่ะเดี๋ยวสิขึ้นภาพอันนี้ให้น้อยๆให้ อันนี้มื้อนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างดีครับ ดีนี่คือบ่ร้อนแต่ว่าบ่ดีนี่คือมันจืดนี่แหละฝนตก2มื้อ3มื้อแล้วเนาะ โดล่าก็ไปหากระตะเซ็งมาเซ็งก็คือไปสอบมาบ่
แม่น
ไปสอบกำลังมาครับมาเปิดช่องยูทูบให้เพิ่นพอดีพอดีต้มหยังหั่น
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้พอดีเลย
ไฟบ่ลุก
เขามาห่านเฟอห่าน2ห่าน3ห่านปิดหมดเลย มื้อนี้ก็น่าจะได้ฝากท้องนำเพิ่นแหละครับนี่เพราะเพิ่นชวนกินอยู่แม่เพิ่นไปหาหน่อไม้อี โอ้แกงแล้วบ่นี่ อันนี้คือนึกว่าต้มอันนี้คือแกงเลย โอ้
ต้มไว้เลยดิ
โอ้ต้มแต่เช้าแล้ว
ต้มไว้แล้ว
แกงแล้ว
โอ้เสร็จก็ใส่พริกใส่เครื่องกินได้เลย
แล้วก็เตรียมแล้วบัดนี้
ใส่ผักนำ
แกงหน่อไม้ใส่หมูครับนี่ เอ้ยพอดีเลยมื้อนี้ฝากท้องนำเด้อมื้อนี้เด้อ
ก็จะในการ
<laughs> นี่แหละก็วิถีชีวิตเพิ่นแต่ละมื้อ
ไข่น้อยเลย ไปแล้ว
ได้เห็ดที่สั่งมากิน
ได้เห็ดขาวเห็ดบด
เห็ดขาวเห็ดบด
นั่นแหละ
ปนกันเลยเห็ดหูหนูพร้อมบ่
แม่น แม่น
อันนั้นเห็ดหยังดำๆ
เห็ดอันนี้เลยเขาเอิ้นว่าเห็ดเลือกควาย
แม่นบ่กินได้บ่
แม่นล่ะกินได้ย่ำมันสิเป็นกึดๆนะ
เฮาไปเก็บมาแต่ไสตัวนี้นะ
อยู่ในไม้เดะ
บ่
มันจะคือเห็ดหูหนูนั่นแหละ
แม่น มันจะคือเห็ดหูหนูแต่ว่ามันย่ำแล้วสิเป็นกึดๆนะ
บ้านเฮาล่ะพัดบ่กล้ากินได้
คนไทยเขาเอิ้นว่าเห็ดหูหนูแต่
<laughs>
อันนี้เห็ดอิหยังก่อนนี่เ
ว่าคนลาวเขาเอิ้นเห็ดกระ
เห็ดขาว
ห็ดขาว
เห็ดบดปนกัน
เห็ดบดก็พอได้กินครับเห็ดบดตัวนี้
แม่น ไปหาก็พอได้กินอยู่
ผู้ใดดุผู้ใดหมั่นหาก็พอได้กินเนาะ
แม่น
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ครับนี่เพิ่นก็ใส่เห็ดพร้อมบ่โอ้นึกว่าสิเห็ดสิมาแกงต่างหากบ่แม่นติ
แม่ บ่
เฮ้ย มั่นใจรับประกันความกินได้บ่นี่
ได้
เห็ดนี่แหม
แน่นอน
เห็ดนี่แหม
100%
100% บ่เบื่อตัว
100% บ่เป็นหยัง
เฮ้ยบ่เคยกินได้เห็ดพวกนี้ เห็ดแบบเห็ดอันนี้เคยกินอยู่เห็ดกระด้างเห็ดขาว
เดี๋ยวก็รู้
แต่ว่าเห็ดดำๆแบบนี้บ่เคยกินได้
มันก็คือเห็ด
มันมีหลายเห็ดเด้อ
พอนายเดี๋ยว
ฮะ
มันมีหลายได้
ก็รู้
เดี๋ยวก็ฮู้ติ มันสิได้ไปโรงหมอก่อน ดีมันสิฮู้
มันก็คือเห็ดหูหนูนั่นแหละ
เห็ดหูหนูติเออ
รสชาติมันก็คือกัน
บ่เคยกินนะครับเห็ดนี่ เคยกินแต่เห็ดขาวแต่ว่าเห็ดอันเห็ดเลือดควายเนี่ยบ่เคยกิน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มันสิเป็นดำๆเนาะจับขึ้นมาเบิ่งดูจับขึ้นมาเบิ่งดูลิ้นควายบ่
ลิ้น ลิ้นควายเหรอ
มันจะเกิดคล้ายๆเห็ดหูหนูเนาะแบบเดียวกัน
แม่น คือกัน
คือกันเลย
เกิดอยู่คอนคือกัน ลองเบิ่ง
กิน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 นำกันล่ะซุเจ้าก็กินข้อยก็กินคือกันล่ะ
เคยกินแล้วลองเบิ่ง มันเมาเด้
เดี๋ยว
ฮะ
เมาไหม เมาก็ลองเบิ่งเนาะ
บ่ฮู้ละลองกินเบิ่งดูเจ้ากินได้ข้อยก็กินได้ละ
เอื้อยใส่น้ำนี้
ใส่แล้วครับนี่
ลองก่อน
กินเนี่ยนะ
ใส่เห็ดเข้าไปแล้ว
ไผก็บ่มี
เอาเลย นี่ครับ อันนี้ก็คือใส่บักบวบบ่
แม่
ใส่บักบวบเอ้ย
จุ้ยมาพี่
จุยจุยจุยสิลงหม้อบ่จุยจุย
บ่ได้กินแล้วมันนี่จุ้ยลงปั๊มนะ
<laughs>
บ่เล่น
เดี๋ยวถ้าซิมครับ
อันนี้มันมาพี่
สาซิมฝีมือโดล่าครับเป็นอะไร เอาเบิ่ง
นี่ป้า
กินข้างก้า
กินหยังอยู่จุย กินหยัง
หูบ่แม่หูบ่หูบ่
หึเขาห้องแม่งหยังเขาห้องแม่งหยัง
กินหยังบอกเพิ่นนะแม่ กินหยัง
แม่ง
หึ
บ่ฮู้
แมงเมา
อ้าวบ่ฮู้บ่กินได้บัดนี้
กินแมงเมาเหรอแม่
เพิ่นฮอดตอนเด็กน้อยครับอัน
แซ่บบ่
ฝนตกนี่
กินปีก
ฝนตกแล้วนี่เพิ่น
เฮ็ดแบบ
ลูกกับปีก
สิเอา
นี้เบิ่ง
มันออกลูก
ลุงบอกนี่เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้กินแบบนี้นี่
เอากะละมังใส่น้ำไปโต่งเลยสมัยตะกี้นี่
นี่เฮ็ดแบบนี้นี่
แน่นะ
เด็กน้อยนี่
นี่นี่เห็นบ่
โต่งเลย น้ำมื้อเช้ามามาทอดกิน
นี่เอานี่ออกนี่นะ
เอาขั่วไหม
เอาปีกมันออกลูก
แซ่บอยู่เด้เนาะ
อืม
แซ่บอยู่อันนี้ก็
แซ่บบ่อยก้า
แซ่บ
เฮ้ยแซ่บ <laughs> แนวกินเล่นครับกินกับข้าวก็ได้อยู่เด้เนาะตัวเนี้ย
ได้
แมงเม่าครับ
อืม
แกงหม้อนี่ใส่ฝีมือ3คน <laughs> เอาเบิ่งสิแซ่บเลยเบิ่งก็แซ่บ <laughs> ปวดซิมอีกแล้ว
ซึ่งตัวนั้นใส่
เออ
ขึ้นไปได้
เออ จางนิดนึง
แม่ก็ซิมแล้วพ่อก็ซิมแล้วลูกก็ซิมอีก
จ้ะ
เดี๋ยวน่าให้เบาหน้า
แต่ละ <laughs> เอาล่ะกินเลยเอาเลยเอาเลย
ผู้สุดท้าย ตัดสี คนตัดสีแล้วคือเบานายนะ
บ่ซิมแล้วเอาเลยตักมากินโลด
เออตัดสีเป็นเบานายสุดท้าย
แต่ว่าใจเฮือนว่าแซ่บก็แซ่บละ โอ้ใส่ปลาแดกอีกวะเอ้ย
ใส่อีกใส่อีกให้ตีนปุ๊บจังหน่อย
ของแซ่บขาดบ่ได้ครับปลาแดกครับ
ได้ได้โอเค
เออ
บัวไทยว่าลาวครับ
แต่หลายเข้มเลยจังหน่อย
แซ่ลายแซ่ลาย
เห็นบ่ <laughs> เข้มกับผงนัวนำเข้าไป
เออ ยังอันนั้นเด้ยังตัวนั้นนี่เด้ฮะ
ทำอื้อลูก
เอาใต้ตัวนั้นชนะก็ได้เลยใต้มัน ใต้ผักแงง บ่
ง่ายก็ได้แล้วนะ
แบบกินไม่ซีมือเค็ม
ใส่หยังบัดนี้
ผักสะแงง
ผักสะแยงบัดนี้เอาลองเบิ่ง ถ้าเดี๋ยวมันแซ่บก็ใส่ไปโลดล่ะเอ้ย หอนห่วยๆหอมห่วยๆแกงหน่อไม้ยามสวยครับ
แกงหน่อไม้ยามสวย
นี่ ใส่กลางบ่ใส่บักเผ็ดบ่
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
ปรุง
เพิ่นได้ใส่ลูกโดดตำอยู่บ่
ใส่แล้วใส่มาระเบิด
ใส่แล้วบ่ มักระเบิดเขาฮ้องมักระเบิดบ่
<laughs> บ่เอาอีก
ป้า
ตูมใส่กระปะ
ใส่บักระเบิดว่า
เอาเพมาเนี่ย
อย่าได้อย่าได้อย่าได้ อู้แบบนั้นเลยเหรอ ป๊อด
ได้คือกัน
ได้คือกันว่าซั่นเลย
จุ้ยหรือลายจุ้ย นั่งดีๆ เพิ่นสิ
ไป
เมื่อไทยเลยหรือลาย
เดี๋ยวจับใส่กระเป๋าเมื่อเลยแหละ
เออ
ห่อใส่กระเป๋าเมื่อแล้วกันกี่ดื้อ มากินข้าวเอาเอิ้นพี่น้องกินข้าวนะ
มาเด้อกินข้าว มาเด้อมากินข้าว
<laughs>
กินดีๆเท่าจุ้ยนะ
เอาลองเบิ่ง เบิ่งลุงสิตักใส่ให้เด้อ
นี่บ่เห็ดอันนั้นเห็ดหยังเกาะ
เห็ดเลือดควาย
เห็ดเลือดควายว่าซั่นดำๆนี่ครับ บ่เคยกินคือกันเด้ครับสิลองเบิ่ง
อืม เป็นเนาะ เบิ่งลุงให้เด้อ
กึดๆๆๆเนาะ
อืม คิดได้ หมอนี่มันจะกรอบกว่าหมอหูหนูฮะ
แม่น กรอบเป็นกรอบๆกว่า
เอาซื้อกินแล้วลุงจะเอาซีนให้ เบิ่ง เอาซีนให้กันเด้อ
จุ
ซีนบ่เอาวะ
ยจุยคือเก่งแท้วะกินข้าวได้วะ
บ่เอาได้
กินแกงหน่อไม้ได้บ่
ซีนบ่เอาสุดดิ
บ่วะ
เออบ่เอาหรอก
คือจะเฮ็ดบ่
เวลาก็บ่เอาลูก
กินเบิ่งก่อนเอาลุงให้ลองเบิ่งอันนี้เอาก่อนเอา
กินได้บ่ต้องอายกล้องอายกล้องบ่ได้กินนะ <laughs> เป็นจั่งใดแกงหน่อไม้
แซ่บแต่เนาะ
แซ่บครับ
<laughs> ยก
กินเบิด2ถ้วย3ถ้วยย่องตัวเอง
ไปไว้ก่อน
แกงเองกินเองไปไหว้กินต่อบัดนี้ อากาศดีๆครับ ฝนตกมาหญ้าก็เริ่มเขียวต้นไม้ก็เริ่มเขียวครับภูเขาก็เริ่มเขียว สวยงามขนาด สลับกับเมฆกับหมอก ยังแซ่บอยู่บ่ยังบ่แล้วอยู่บ่หึ มันสิได้ฮากออกได้สิได้เอิ้นหมอมาซักยาได้นี่ ซักอีหลีแหล้วคันมันฮาก ก็เมื่อกี้ก็ถ่ายคลิปให้น้องครับถ่ายคลิปให้น้องประมาณสัก10นาทีแหละครับก็ถ่ายตั้งแต่เริ่มมาพุ่นล่ะครับแต่เฮ็ดแกงหน่อไม้พุ่นครับ ก็ตอนนี้เพิ่นกำลังหน้างิ้วคิ้วขมวดโหลดคลิปลงโทรศัพท์อยู่เน็ตบ่อยากดีครับเน็ตแถวบ้านน้องบ่อยากดี ก็เลยต้องใช้เวลานานจักหน่อย6ชั่วโมงบ่รอดดอกต้องไปหาสัญญาณมาดีๆ
มันเพิ่มละ
ฮะ ป๊าด31ชั่วโมงบ่ได้กดออกใหม่เลย ไปโหลดใหม่
เด้ๆๆๆ
เออแบบนี้ดีอยู่นี่เออ Wi-Fi บ่ เออแบบนี้จวดจ๊าด15นาทีแป๊บเดียว กะ <coughs> ต่อไปก็ฝากทุกๆคนครับบัดนี้ฝากทุกๆคนไป เบิ่งไปแยงไป เขาฮ้องหยังล่ะ ไป support ไปเบิ่งวิถีชีวิตของน้องกับครอบครัวครับ ว่าน้องสิเฮ็ดแนวใดครับก็เรื่องรายละเอียด
มัน
ต่อๆไปก็
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เหรอเป็นธรรมดาของเน็ตเป็นธรรมดาของเน็ต รายละเอียดต่อๆไปก็ แล้วแต่น้องครับบัดนี้ แต่ว่าผมก็สิคอยแนะนำคอย support ใน <coughs> สิ่งที่น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าตอนนี้น้องอาจจะยังงงๆอยู่ดอกอาจจะยังบ่กล้าถือกล้องปานใดเนาะ <laughs> ยังบ่กล้าเว้าปานใด <laughs> ก็ฝากไปเบิ่งไปแยงไป support ครับไปดูแลครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นช่องชื่อลาวอยู่คลิปที่ผมถ่ายยังเป็นชื่อลาวอยู่เดี๋ยวก็สักพักครับอีกสักประมาณสัก2อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งอาจจะได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะฐานลูกค้าจะน่าจะกว้างกว่าคนลาวก็พิมพ์ไทยได้คนไทยก็พิมพ์ลาวได้ เอ้ยคนไทยก็พิมพ์ไทยได้ แล้วก็แต่ว่าคันตั้งเป็นลาวนี่ คนไทยเขาพิมพ์ลาวบ่ได้คนไทยส่วนใหญ่เขาสิพิมพ์ได้แต่ไทย เราก็เลยเอาลูกค้าทั้งสองประเทศเอาท่านผู้ชมทั้งสองประเทศ เอาไปเปลี่ยนใหม่ มีหยังฝากถึงท่านผู้ชมอยู่บ่
เข้าไปติดตามแหน่เด้อ
<laughs>
<laughs> เข้าไปรับชมแหน่
เข้าไปติดตามรับชมได้เด้อครับเพิ่นว่า ก็น้องยังอยากเขินยังอยากอายอยู่ครับก็เป็นเรื่องปกติครับผมก็เขินก็อายคือกันถ่ายทีแรกก็เขินก็อายคือกัน ไปเรื่อยๆคุมื้อนี้แฮ่งอย่ามันผมเผ้ายุ่งหยังก็อย่ามันถ่ายลงอย่างเดียวครับซุมื้อนี้บ่ได้ ติครับ น้องก็ธรรมดาเป็นสาวพร้อมนะก็เลยยังอยากอายอยู่ จักหน่อยก็มึนละ <laughs> จักหน่อยก็เต็มที่ละ <laughs> เอาตามนั้นแหละครับฝากไว้เบิ่งไปแยงครับส่วนเรื่องรายละเอียดส่วนตัวก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของน้องครับบัดนี้ รายละเอียดส่วนตัวการลงคลิปการถ่ายคลิปนั่นนี่ผมก็สิค่อยมาดันมาซอยกันไปอยู่ดอกก็มีโอกาสก็สิซอยสิให้คำแนะนำอยู่ดอกครับ ว่าแต่มีปัญหา ก็ค่อยว่ากันครับตอนนี้ก็คือ คิดว่าสิเฮ็ดได้บ่
ได้ <laughs>
บ่ได้ก็ต้องได้ล่ะครับบัดนี้ ไปก็ขอบคุณพ่อแม่น้องโดล่าขอบคุณน้องโดล่าแล้วก็ขอบคุณ อาหารมื้อนี้พอได้ฝากท้อง บรรยากาศดีๆครับปิดคลิปกับน้องครับตอนนี้ให้น้องโหลดคลิปก่อนครับก็ถ้าไปติดตามชมกันครับก็ขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย